สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ คำถามต่อมานะครับ เขาก็ถามว่า วันนี้ กลับมาฟัง ไลฟ์ท่านอาจารย์ย้อนหลัง ได้แกะคาถาเรียกทรัพย์ สนใจมากกำลังฝึกท่อง และยังไม่เข้าใจการท่องคำว่า มันนี่มันนี่สามหน ต้องชูฝ่ามือส่องกับพระอาทิตย์สองข้าง หรือเปล่าครับ แล้วฝ่ามือทุกคนต้องมีตัว M หรือเปล่า ขอบคุณมากๆครับ <laughs> ยังไงดี ผมอธิบายแบบนี้ดีกว่า คาถาจำพวกเรียกเงินเรียกทอง แก้กรรม แก้คุณไสยแก้นั่นแก้นี่นะ ที่เกี่ยวกับ กิเลสอะกิเลสทั้งหลายน่ะ ผมบอกเลยว่ามันแทบจะไม่มีผลอะไรต่อชีวิตเลยนะครับ เพราะเงินทองที่เราจะได้มาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของกรรมทั้งนั้นนะ คาถาพวกนี้ผมไม่แนะนำอ่ะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นนักปฏิบัติถ้าคุณ ท่องคาถาไปเนี่ย มันคือการมีความหวังไว้อะนะ เพราะมันเป็นกิเลสอะครับ มันเป็นคาถาที่แบบ ท่องไปแล้วมันจะต้องได้ต้องได้จะเป็นกิเลสในจิตใจเรา นักปฏิบัติธรรมต้องปล่อยวางนะครับ เงินทองเป็นของนอกกายอย่ายึดติดนะครับ เงินทองเนี่ยถึงเวลามันก็มา ถึงเวลามันก็ไป เวลามันมามันก็จะมาเองครับ เวลามันไปมันก็ต้องมีเรื่องต้องจ่าย ที่สำคัญคือต้องใช้เงินอย่างมีสตินะครับ เขาถามต่อว่าตอนมาฝึกไฟเนี่ย ได้เข้าสมาธิ ไม่นานแล้วเด้งออกเพราะมีปัญหาชีวิต แก้ยังไงดีครับ ผมเมาหมัด <laughs> ก็ต้องรู้ตัวอย่างเดียวนะครับ ศึกษาที่ใจของตัวเองเท่านั้นนะ ทำไม ถึงทุกข์ทำไม ถึงต้องทุกข์ ทำไม ใจถึงไม่ว่างๆโล่งๆเหมือนกับที่ผ่านมาที่เคยปฏิบัติมา คนเรานะครับ ถ้าไม่มีความอยากก็ไม่มีความทุกข์นะ ไป นั่งพิจารณาเองได้เลย มีความอยากเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้นครับ ทุกอย่างต้องปล่อยวางให้เป็นไปตามธรรมชาติ ทุกคนมีปัญหาชีวิตเหมือนกันนะ แต่จะจัดการเรื่องของจิตใจตัวเองได้ยังไง ก็ช่วงเวลาที่ จิตนิ่งอะครับ ไม่มีอะไรมากระทบ ก็สามารถทำได้ปกตินะ นั่งสมาธิอะไรได้เนี่ย แต่ถ้าจิตไม่นิ่งแล้วพยายาม นั่งมันเนี่ย มันก็นั่งไม่ได้นะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจครับ <coughs> เขาก็ถามต่อว่า ตอนนี้จิตผมเป็นมัวมัวไม่รู้ทิศทาง จะไปต่อยังไง ช่วยชี้ทางหน่อยครับ ผมก็บอกว่าถ้าอยู่ในสภาวะเนี่ย มันเหมือนเป็นช่วงสอบอะครับ สมมุติว่าเราปฏิบัติมาได้เต็ม steam 4-5-6 เดือนเนี่ย มันจะมีช่วงที่ปฏิบัติไม่ได้นะ อย่างผมปฏิบัติมาได้เป็นปีอย่างเงี้ยนั่งสมาธิไม่ได้ 5-6 เดือน 7 เดือนก็มีนะ ก็คือนั่งไม่ได้ก็ไม่ต้องนั่งครับ <laughs> ก็ไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าเราอยากเมื่อไหร่เนี่ยเราทุกข์เมื่อนั้นอยากนั่งแล้วเข้าสมาธิไม่ได้เราจะทุกข์ทันทีครับ ก็อยู่ให้สบายๆไปนะ การเจริญสติก็คือ มันไม่จำเป็นต้องนั่งครับ มันอยู่ในสภาวะไหนก็ได้ ก็คือเอาง่ายๆมันเป็นช่วงสอบอะเรามีความอยากไหมที่เราเคยได้มาเราอยากไปได้อีกมันก็เป็นความอยาก ถ้าเราละตรงนี้อยู่นิ่งๆไปเรื่อยๆครับ เจริญสติไปทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับมันก็ไปของมันได้ แต่ถึงเวลาเราก็จะกลับมานั่งได้เองครับ แล้วจะพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมอีก มันเป็นธรรมชาติอะครับ ก็ให้รับรู้สภาวะพวกนี้ครับ นั่งแล้วก็ วางเฉยๆไป ไม่นั่งก็วางเฉยๆไป อยู่เฉยๆก็ปล่อยวางไป ตัวเราไม่สามารถควบคุมจิตได้นะครับ จิตมันจะไปของมันเองตามธรรมชาติ ตอนที่มันนิ่ง เราก็ เห็นว่ามันนิ่งนะ เราอาจจะ พอมันนิ่งเราอาจจะแบบไปยินดีกับมัน ไปชอบมันที่มันเป็นแบบนั้น ชอบที่มันฝึกสมาธิได้ครับ ในตอนนั้นนะ แต่พอที่นั่งไม่ได้เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไป มันไม่นิ่ง ก็ต้องอยู่กับมันก็ช่างนะ แล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ จะนิ่งก็ช่าง ไม่นิ่งก็ช่างก็เรื่องของมัน ไม่ต้องไปสนใจตัวนี้นะครับ ก็ที่เราปฏิบัติมาทุกวันเนี่ย เพื่อละทิ้งความเป็นตัวตนหรืออัตตานั่นเองนะครับ มีอัตตาเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นเหมือนกัน เพราะว่าจิตเรายังไปยึดอยู่กับทางโลก ก็ให้ท่องไว้นะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สภาวะนี้เมื่อถึงเวลามันก็ไป เมื่อถึงเวลามันก็เข้ามาอีก มันก็เป็นบททดสอบอะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เขาก็ถามว่า ตอนนี้มันเหมือนจะให้ มาเดินอานาปานสติควบคุมปัญญากับควบคุมกสิณไฟใช่ไหมครับ โดยพื้นฐานนะครับ พื้นฐานจิตเขาก็ยังดีอยู่นะ ผมก็บอกว่าอย่าไปยึดติดกับสภาวะของจิตนะครับ ก็อันไหนที่จิตเราอยากทำก็เอาอันนั้นน่ะ ถ้ามันสุดแล้วมันทำตรงนี้ไม่ได้ เราก็แค่เปลี่ยนการฝึกไปเรื่อยๆครับ มันไม่ตายตัวนะ อย่าไปยึดติดว่าเราต้องแบบนี้ให้ได้แบบนี้ให้ได้ มันผิดครับ มันผิด เขาก็ถามว่าของผมเป็นสายไหนครับ รู้สึกว่า จะฝึกหลายอย่างครับ <coughs> ที่จริงมันไม่เกี่ยวครับ มันไม่เกี่ยวว่าฝึกหลายอย่างนะ อย่างที่ผมสอนให้การฝึกของผมอ่ะ มันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆนะ คุณจะไปได้ไวอ่ะ คุณไม่ต้องแบบทำตามขั้น1ขั้น2ขั้น3ผมบอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยน ให้ทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ก็ทำตามที่บอกมันไปได้เร็วกว่าครับ ก็ ฝึกตามสภาวะจิตของตัวเองน่ะ ไวที่สุดแล้วนะครับ ไหลไปตามทาง อย่างเป็นธรรมชาติ ผมจะพูดเสมอ จิตต้องเป็นธรรมชาติ จิตต้องเป็นธรรมชาติ ถ้าแบบเราไปแบบยึดปุ๊บเนี่ย มันไม่ไปข้างหน้าต่อ ทีแทนที่เราจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหม พอเราสงสัยเรา แบบเกิดความลังเลสงสัยปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะหยุดลงครับ มันจะไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลย เราก็ไหลไปตามมันแค่นั้นแหละ หลักปฏิบัติจริงๆน่ะ มันก็ไม่เหมือนทฤษฎีนะ อย่างทฤษฎีที่เราเคยเรียนมาเนี่ย มันต่างกันนะ ทางเดินของเรามันต่างกัน มันเปรียบเสมือนภูเขาลูกหนึ่งอ่ะ ที่เราต้องขึ้นไปให้ถึง จุดสูงสุดอ่ะ ถามว่ามันขึ้นได้ทางเดียวไหมภูเขาอ่ะ ขึ้นทางนี้ก็ได้ใช่ไหม ขึ้นทางนี้ก็ได้ใช่ไหม มันไม่จำเป็นอ่ะ อาจารย์สายนี้ก็ขึ้นยอดได้ อาจารย์สายนี้ก็ขึ้นยอดได้ แต่จะไปได้เร็วแค่ไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่ท่านได้ เขียนแผนที่ไว้ให้เราอะนะ ว่าทางไหนไวอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ บางคนแบบครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะแบบ เดินตามแม่น้ำอย่างเดียวเดี๋ยวก็ถึงยอดเขาอย่างเงี้ย บางท่านก็เดินผ่านป่าอย่างเดียวเดี๋ยวก็ถึงยอดเขา มันไปทางไหนก็ได้นะ อย่าไปยึดติดว่ามันเป็นสายนั้นสายนี้นะครับมันไม่มีครับ สายนั้นสายนี้นะ เอ้าหมดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> นึกว่าจะเหลือเยอะ เดี๋ยวเอา อีกคนแล้วกันครับขออีกสักท่านแล้วกัน ท่านนี้ท่านก็ถามผมมานานแล้วนะ ก็คุยกันนานแล้วเหมือนกัน เขาถามอะไรบ้างเอ่ย เขาก็ถามผมมาเยอะละล่าสุดเขาก็บอกว่า ผมเกรงใจนะครับที่ต้องมาคอยถามคุณ คุณก็ต้องสร้างตัวคุณ ผมก็บอกว่าถามได้ตลอดเลยครับไม่ต้องเกรงใจผม <laughs> อย่างช่วงเนี้ยโอ้โห YouTube ผมอะตอนนี้คนติดตามก็เพิ่มขึ้นเกือบทุกวันทุกวันนะวันละคนวันละคนไม่รู้ว่า มันขึ้นได้ไง <laughs> ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะผมก็ไม่ได้ไปทำโฆษณาอะไรนะ ก็เขาก็ทักมาถามเรื่อยๆเนาะเรื่องการปฏิบัติก็มี อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมานะน่าจะมี 2-3 คนแล้วมั้ง4 คนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะทักมาถามเรื่อยๆ เขาก็บอกว่าผม ฝึกกสิณไฟเนี่ย ผมจำดวงไฟได้นะแต่หลังๆมาเนี่ยแรกๆผมจำดวงไฟได้แต่หลังๆมาเนี่ยผมเห็นแต่พระพุทธรูปในโบสถ์ผมควรทำยังไงดีครับ ผมก็ตอบว่ามันก็ถูกแล้วครับจิตมันจะเปลี่ยนรูปเองนะ ขอแค่ให้มีภาพนิมิตการฝึก เขาถูกต้องแล้วครับก็ให้ดูมันเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆนะ เขาก็ถามว่าผม อะไรอะ <chuckles> เขาเหมือนเขาติดต่ออะไรกับใครได้นี่แหละในโลกทิพย์นะ เขาบอกเขาเสียใจมากเขาอยากติดต่อกับคนที่เขา ที่อยู่ในนิมิตเขาอะที่เขารู้สึกได้ว่าเขาจะต้องติดต่อของคนเนี้ยนะ หรือระดับญาณผมยังไม่ถึงขั้นครับ เมื่อถึงเวลามันก็จะทำได้เองนะครับ ยิ่งเรามีความอยากเนี่ยมันก็จะยิ่งไกลออกไปนะ อย่างผมก็ อยากเจอเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกๆที่เจอครั้งแรกนะ แล้วหลังๆนี้ก็เจอ 2-3 รอบแล้ว รวมทั้งหมดผมเจอเจ้าแม่กวนอิมอยู่4รอบครับก็ท่านจะเข้านิมิตมาแล้วท่านจะเข้านิมิตมาหาเลย การที่เราควบคุมจิตได้เป็นอย่างที่เราต้องการอ่ะคือการฝึกสมถะนะครับสมมุติคุณฝึกแรกๆเนี่ยคุณกำหนดไฟขึ้นมามันก็เป็นไฟตามที่คุณคิดเลยนะ จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณคิดได้นะนั่นคือการฝึกสมถกรรมฐานนะครับ พอเราฝึกไปปุ๊บเราพยายามให้มันเป็นไฟปุ๊บแต่มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่สามารถให้มันเปลี่ยนเป็นในแบบที่เราคิดได้นั่นคือกำลังสมถะของเรา มันเต็มขั้นแล้วนะครับ หลักต่อไปก็คือการฝึกวิปัสสนานะครับ วิปัสสนาก็ง่ายๆ <laughs> ก็อย่างผมบอก มันเปลี่ยนรูปเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมมันก็ดูพระพุทธรูปนั่นแหละ ก็คุณจะไม่ต้องกำหนดอะไรนะ คือมันขึ้นมาปุ๊บก็ดูมันจะเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆนะ <coughs> เขาก็ถามว่าคุณครับผมเจอแต่ความว่างเปล่าผมก็ไม่ทราบไม่รู้อนาคตได้บ้างแต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ผมสนใจอยากคุยแทนการพิมพ์ ผมจะสัมผัสอะไรได้มากกว่า ที่พิมพ์การพิมพ์มันแวบเดียว ยิ่งได้พบเจอยิ่งรู้จักครับ การเห็นภาพอนาคตนะผมบอกเลยว่า นักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย ถูกหลอกกับภาพอนาคตเยอะมากนะ แรกๆอ่ะมันจะค่อนข้างตรงนะมันตรงแค่แบบไม่กี่ครั้งเองอ่ะ เพื่อหลอกให้คุณเชื่อในทางนี้อ่ะ <laughs> มัน ยังไงอ่ะ ไม่ควรนะไม่ควรไปยุ่งกับภาพอนาคตนะอย่างครูบาอาจารย์ระดับสูงอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ยุ่งภาพอนาคตนะ มาก็มา ก็ดูไปถ้ามันตรงก็คือตรงถ้าไม่ตรงก็ไม่ตรงก็ช่างมันอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ไปยึดติดว่าเอ้ยมันตรงมัน จะต้อง แม่นแบบนี้แบบนี้มันไม่จริงครับของแบบนี้มันไม่เที่ยงนะครับ <coughs> เขาถามว่าผมควรทำอย่างไรดีครับผมไม่อยากเจอแต่ความว่างๆ <laughs> มันเป็นสภาวะของจิตนะ ก็ตามดูเฉยๆอ่ะง่ายๆครับ ถ้าเรามีความอยากหรือไม่อยากมันจะติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้ ว่างก็เฉยๆเปลี่ยนแปลงก็เฉยๆอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดไป เขาถามว่าต้องปล่อยวางนับลมหายใจหรือครับ ให้มองเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแบบธรรมชาติ เดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็ว่างเดี๋ยวมันก็ไม่ว่าง ก็แค่นี้นะครับ เขาก็บอกว่าแบบนี้ก็ไม่ใช่กสิณสิครับที่ว่างๆนี้ผมเคยไปผมไม่อยากอยู่ที่นี่ <laughs> เขาพยายามยึดอยู่ในสิ่งที่เขาคิดนะว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ผมก็พยายามแบบปรับให้เขาแบบ ให้เป็นไปตามธรรมชาตินะไม่ให้เขายึดให้เขาล้างตัวความคิดตัวนี้ออกให้ได้นะ <coughs> เขาก็บอกว่าผมอยากไปเที่ยวแบบคุณบ้างผมทำได้แค่รู้ว่าร่างผมทำอะไร มันต้องถึงเวลาครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะไปได้ตลอดนะฌานสี่เนี่ย เข้าฌานสี่เนี่ย มันยังไม่ได้เต็มแบบเต็มขั้นแบบฉันจะเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้ผมยังไม่ขนาดนั้น ก็แบบเข้าแล้วก็ไปแถวนี้แถวนี้แถวนี้ ถ้าได้เต็ม steam เนี่ยมันก็จะไปได้ไกลนะครับ <coughs> ผมก็มีเป้าหมายอยู่นะช่วงเนี้ยเป้าหมายผมกี่เดือนแล้วเนี่ย 4-5 เดือนแล้วนะ ผมว่าจะไป เขื่อนแม่งัด <laughs> เขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะ ไปดูวังบาดาล หลวงพ่อเปลี่ยนว่าใหญ่ใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆเลยวังบาดาลที่ เขื่อนแม่งัดอ่ะ ยังไม่เคยไป <laughs> ก็ 5-6 เดือนละผมก็นั่งไป ถอดได้ไม่ได้ ก็ไม่ได้สนใจอ่ะ อย่าไปยึดติดกับมันครับเดี๋ยวมันถึงเวลามันก็ได้ไปเราก็ฝึก เข้าสมาธิไปเรื่อยๆเข้าออกเข้าออกแค่นั้นแหละ เขาบอกว่า เพราะผมนั่งสมาธิแบบไม่ขัดสมาธินะครับ ผมถึงไม่ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ผมว่าไม่เกี่ยวอ่ะ <laughs> คุณจะยืน คุณจะนั่ง คุณจะนอน คุณก็สามารถเข้าสมาธิได้ครับ ไม่เกี่ยวกัน ผมนอนผมยังเข้าฌานสี่ได้เลย หลับอยู่เนี่ย ถอดจิตไปละ <laughs> อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมไล่ไปเรื่อยๆก่อน เขาก็นั่งบางทีนั่งอยู่ดีๆ บางทีก็ อยู่ในที่สว่างๆ ว่างๆบ้าง บางทีก็มีพระพุทธรูปโผล่บ้าง ผมก็บอกว่า ใช่ครับ ทำแบบนี้ไปเลย ทำตามแบบนี้ไปเลย ให้ผมเพ่งจุดนี้หรือครับ ก็ถูกครับ ก็ดูจุดนี้ไป แล้วก็ดูมันเปลี่ยนรูปร่างไป มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ปล่อยมัน เขาบอกว่าผมไม่ใช่ทำได้แบบนี้ทุกวันนะครับ มันก็ มีขึ้นขึ้นลงลงครับ การฝึกสมาธิอะนะ ก็มองดูแล้วก็ให้เฉยๆ ดูแล้วห้ามอิน ไม่มีอารมณ์กับภาพที่กำลังฉายขึ้นมาครับ บางทีรูปพระพุทธรูปขึ้นมาปุ๊บ จิตเราบอก เออ พระพุทธรูปขึ้นอีกแล้ว ทำไมไม่เป็นรูปไฟ ทำไมไม่เป็นรูปนั้น ทำไมเป็นรูปนี้ ผิดทางครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ผิดทาง ตัดตรงนี้ออกนะ ตัดตรงนี้บอกดูอย่างเดียว เออ พระพุทธรูปก็พระพุทธรูป เออ สีนี้เหรอ ปางนี้เหรอ ก็พิจารณาไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าครับ ภาพอะไรมาก็ดูๆไปใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถูกเนี่ยถูก <laughs> ภาพอะไรมาก็ดูๆไปเนี่ยถูก เขาก็พอผมพูดไปเรื่อยๆนะ เขาก็หายสงสัยแล้วนะ เขาก็เลยบอกว่า เออ งั้นผมจะทำแบบนี้ต่อละกันครับ ผมจะตามดูรูปภาพไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็บอกว่าใช่ครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงเอง บางครั้งเบื่อเจอแต่พุทธรูปเลยสัมผัสอากาศแทน พอเจออากาศไม่มีภาพหายเลย พอภาพหายก็มาเจอร่างตัวควันดำๆ เนี่ย <laughs> มันก็จะเป็นสภาวะอย่างเงี้ยวนไปวนมานะ อย่าไปสงสัยมันทุกรายละเอียดนะ ก็ปล่อยผ่านครับ เหมือนเราอ่านหนังสืออะ อ่านหนังสือการ์ตูนอะ หนังสืออะไรก็ได้ สมมติหนังสือการ์ตูนนะ เราเปิดปุ๊บ เอ้ย ฉากนี้กำลังต่อสู้พระเอก ต่อสู้กับปีศาจ สู้เสร็จ สู้เสร็จ เออ ปีศาจตายปุ๊บ ทุกอย่างเริ่มใหม่ กลับสู่สภาวะปกติ ไปคุยกับนางเอก ก็อ่านผ่านไปเรื่อยๆครับ เราไม่ได้แบบ เฮ้ย มันตีกันยังไงวะ เมื่อกี้มันสู้กันแบบไหน มันปล่อยพลังยังไง พลิกไปพลิกมาดูอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไปไหนสักที เนื้อเรื่องมันก็ไม่จบสักทีครับ ก็ดูไปเลย ดูผ่านๆไปเลยครับ ไม่ต้องสงสัย อย่าไปกอกลับ เอาง่ายๆ เฮ้ย เมื่อกี้ดูอะไรผ่านมาเนี่ย อย่าไปทำนะ <laughs> ผมเคยทำมาก่อน ผมโดนครูบาอาจารย์บ่น <laughs> มันไม่ชัดอ่ะ ก็ดูว่าเมื่อกี้มันไม่ชัดเลย กอไปดูใหม่หน่อยนึงเนี่ย อาจารย์ตำหนิเลยนะ ไม่ได้ครับ ผ่านคือผ่านไปเลย <coughs> ต่อไปผมจะทำตามภาพที่เกิดแบบคุณแนะนำนะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากละ แค่ดูภาพที่เกิดขึ้น ใช่ครับ การฝึกสมาธิไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมชาติ คือผมบอกอะนั่งดูอย่างเดียว <laughs> แค่จะตายใช่ไหม แต่ก่อนที่ผมจะได้ฌานจนถึงฌาน4นะ ผมก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ไม่สงสัยอะไรมากมายไม่รู้ พอมันได้ปุ๊บ เอ้า ง่ายแค่นี้เองเหรอ ทำไมที่ผ่านมาผมมัวทำอะไรอยู่ <laughs> ก็เหมือนกันครับ ทุกอย่างมันต้องผ่านนะ ลองผิดลองถูกนะ ผมขอเวลาสักอาทิตย์นะครับ ผลลัพธ์จะยังไง เดี๋ยวผมจะมาปรึกษาคุณอีกที เขาก็ไปฝึก <laughs> ก็ไปแค่นี้เนาะ เรื่องการฝึกปฏิบัตินะ ผมว่าจะทำอะไรแปลกๆอยู่ เดี๋ยวหาเวลาก่อนครับ เดี๋ยวสักกลางเดือนมีนานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อาจจะลองไลฟ์สดดูมั้ง <laughs> ดูก่อน จะได้ถามกันแบบสดๆอ่ะ เดี๋ยวเราดูนะครับ ช่วงนี้ผมดวงตกนะครับ ผมเก็บตัวกัน <laughs> ทำอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะมีปัญหา <coughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากจะถาม สามารถพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ